สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า เพิ่นว่าเก้าเอ้าสิบเอ้าบ่เท่าเอ้าเดือนยี่เดือนเจียง เพิ่นว่าเก้าเสียงสิบเสียงบ่เท่าเสียงแมงง่วง เพิ่นว่าเก้าบ่วงสิบบ่วงบ่เท่าบ่วงบาศนายพราน เพิ่นว่าเก้าทานสิบทานบ่เท่าทานให้สังฆเจ้า เพิ่นว่าเก้าเว้าสิบเว้าบ่เท่าแม่เฒ่าเว้าพื้นลูกเขยซั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสู่ผู้สู่คนนะครับ ครับมื้อนี้เรามานี่ครับมาคาดแมงดาครับ มานำทุ่งนำนาคือเก่านะครับผม นี่ครับ มีการคาดแมงดา วิถีชาวบ้านบ้านเรานะครับ นี่มีเบิดซุแนวครับบ่อึดแนวกินครับ ว่าแต่ลงทุ่งลงทามีเบิดครับ ใส่เกิบนำครับมันสิเหยียบหนามซั้นดอกหวานะครับ มาดูขั้นตอนการคาดแมงดานะครับ นี่ครับพลขับครับ พลขับ มีปีกซ้ายปีกขวานะครับ ปีกซ้ายปีกขวา ต้องมีกองหลังนะครับ มันต้องมีควบคู่กันไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้คนอย่างต่ำต้องสี่คนนะครับ นี่ครับถือผู้ละหูนะครับ นี่ครับ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เราเบิ่งว่าเราสิได้หลายปานใดนะครับ ครับรับชมกันไปยาวๆครับผม
เงียบหรือว่าหิมน้ำหิมน้ำ ลาแม่มากะ เย็ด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 โอ้ เขือดแม่เขือด รับแล้วรับแล้ว ทำเข้ามาที่
เราก็มากันตั้งแต่เช้า
ใส่หม้อเราก็มากันตั้งแต่เช้า
จับทันมา ต้องอะไร
เอาเลย
อ้าวหัวไปยังพุ่มนั่น
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวห้อยตัวนี้มาก่อน
ไปเที่ยว
เนี่ย
อีกับแม่ กลัว
เอาเลยละกูไปไหน บ้านตัวนี้เอากูมาค่อยๆมาจ้ะ
ไหล
มาเป็นเตียนเลยแหลม
เดี๋ยวตากล้อง
เป็นเตียนเลย เป็นเตียนเลยแหลม
เออมันเหลือล้น
ปลาคอเนาะ แหลมมันเป็นเตียนเลยแหลม แมงมุมมีกระไรหลายเนาะ ใส่ออกมาให้มันใส่ออกมา เอามาปัดทงเอาทงมา เอาทงมาให้แม่ได้ละ มา
ลองดู
เรียนใส่ออกมา
มองไม่เห็นเหี้ยเลย
เอาเก็บเข้าบ้าน เอาไปใกล้ๆเอาคุกไปเลย เก็บ
วันนี้ก็พบกับช่องหากินหมันนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ มาคาดแมงดาค่ะ โดยทีมงานเราก็จะมีแต่ญาติๆเรานะคะ เรื่องฝ่ายผู้หญิง จะเป็นคนเก็บค่ะ
เราไปดูวิ
ธีการคาดเลยนะคะ นี่คือตะข่ายที่เอาไว้คาดแมงดานะคะ แล้วก็ใช้รถไถเดินตาม เป็นอุปกรณ์ในการคาดค่ะ นี่นะคะแมงดาก็จะอยู่ใน
เอาตัวนึง พ่อตัวนึงอ่ะ
นี่นะคะ ส่วน ผู้ที่มีหน้าที่เก็บก็จะเก็บใส่
อ๋อมันก็เห็นเนาะ ใช่ตำนี้เดียว ฟาดตำนี้ไปเลือดเด้อตำนี้
เอามันละเอียด เอาฟาดที่ไม่ด่าอะไร
ปลาเขาเนี่ย เก็บให้เนี่ยปลาเขาก็ได้ ได้ละแมงดา
โอ้หากินหมัน channel คุณด้วยเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
รอสักครู่
อันนี้ก็จะเป็นแมงตับเต่านะคะ
แมงขี้เต่านะคะ
เต่า
คิวกุ๊บเลยนะคะ
ไม่เอาบ่
เก็บกระเป๋าตาซะนะ
เขาคิดนี่ไงเนี่ย นู้นมาตัวนึงอ่ะ โอ้บักหลายตัว อยู่ตอนนี้แหละ
นะครับ มื้อนี้เราก็พานะครับ มาคาดแมงดาแมงขี้เต่านะครับ มื้อนี้เราก็ พามาหากินนำทุ่งนำนานะครับ ผลสุดท้าย นี่ครับเราก็สิรักษาไว้นะครับ การทำมาหากินของ ชาวอีสาน นะครับ มีหยังก็กินได้ กินได้ไปเบิดครับ ว่าแต่ มันเป็นแนวกินนะครับ นี่ครับผลงานของเราครับ มื้อนี้เราก็สิได้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ